ສະບາຍດີຈ້າພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເດີຈ້າ. ມື້ນີ້ມາເບິ່ງເດັກໆເພິ່ນຫຼິ້ນ ພາກັນຫຼິ້ນກັນພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງທອງ
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
<laughs> ມາຫຼິ້ນຢູ່ບ້ານພັກສາວແປງພີ່ນ້ອງ. ເຮົາຊິຫຼິ້ນໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ນ້ອງທອງນ້ອງພອນກໍເລີກ ບໍ່ ເປັນຫຍັງຄືຕີນຈ່ອຍ?
ຂ້ອຍຈອດຊື່ໆ ມັນກະຈ່ອຍ.
ຈ່ອຍເອງ ຈະຈອດຢູ່ຮົ່ມບໍ່ ຫຼືຢູ່ແດດ?
ຢູ່ຮົ່ມ.
ຜູ້ເດັກໆເພິ່ນຫຼິ້ນ ນ້ອງພອງນ້ອງພອນກະເລີກໂຮງຮຽນແລ້ວເດີຈ້າ. ຮະ?
ຖີບບໍ່ໄຫວ ລອຍຂາ.
ລອຍຂາແຫຼະ.
ຕີນຈ່ອຍ.
ຕີນຈ່ອຍ. ລົດນ້ອງພອນເດ້ຕີນຈ່ອຍວະ?
ສະບາຍດີຈ້າ ພີ່ນ້ອງປ້າມາ.
ຊິໄປໃສ? ນ້ອງມຸກ.
ສະບາຍດີຈ້າປ້າລຸງ.
ເປັນແນວໃດເຂົ້າໂຮງຮຽນໃໝ່?
ດີໃຈ.
ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ.
ນ້ອງພອນເຮັດຫຍັງນະ?
ແທງຈີເອັດ.
ເຮັດເປີ?
ບໍ່ ເຮົາປ່ອຍເຊືອກວ່າງ ແລ້ວມັນກົວ ແລ້ວມັນນັ້ນນະ.
ມາສະບາຍດີພີ່ນ້ອງກ່ອນພອນ.
ສະບາຍດີລຸງປ້ານາ.
ຈັກໜ້ອຍຢ່າພາເມືອເດີ ຈັກໜ້ອຍແມ່ນ້ອຍຊິຊື້ອັນປີ້ງໝູມາສູ່ກິນເດີ. ຫຼິ້ນວ່າວບໍ່? ເພິ່ນພາກັນຫຼິ້ນວ່າວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ໃສໆ ຫຼິ້ນໃຫ້ເບິ່ງດູນະ ຫຼິ້ນໃຫ້ເບິ່ງດູນະ.
ໂດຍ ທອງມາຈັບນີ້.
ນ້ອງທອງຫຼິ້ນເປັນບໍ່ວ່າວນີ້? ຫຶ?
ເປັນ. ຈະໄປອີກ ຈະໄປ ຈະໄປອີກ.
ນ້ອງທອງເປັນຄົນຈັບ ນ້ອງແພງກີຊິເປັນຄົນແລ່ນແລ້ວໃຫ້ມັນໄປ ເຫັນບໍ່?
ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ.
ຂຶ້ນແລ້ວ ວ່າວຫຼິ້ນຍາມອີກພີ່ນ້ອງ. ນາງນ້ອຍ
ສະບາຍດີຈ້າ.
ເຂຍຖີບນ້ອງເນາະ. ເລີກໂຮງຮຽນແລ້ວນາງນ້ອຍກະຕອນແລງກິນເຂົ້າຢູ່ໂຮງຮຽນບໍ່ເຈົ້າຫະ? ມາກິນເຂົ້າໂຮງຮຽນແລ້ວກະບໍ່ໄດ້ມານຳກັນແລ້ວເນາະ.
ມັນຍາກອັນນັ້ນ ແມ່ໄປຮັບໄປສົ່ງນະ ກໍເລີຍອັນກິນເຂົ້າຢູ່ໂຮງຮຽນເອົາ.
ແມ່ນ ໝູ່ກໍມີໝູ່ກິນເຂົ້າຢູ່ໂຮງຮຽນນຳກັນຢູ່ເນາະ. ໄດ້ຮຽນແລ້ວບໍ່? ເລີ່ມຮຽນແລ້ວ.
ສອງວິຊາແລ້ວ.
ເປັນແນວໃດ? ອາຈານອ່ານໃຫ້ຫະ ຈົດທັນຢູ່ບໍ່?
ມັນຊິຍາກນຳອາຈານສອນຄະນິດສາດ.
ອາຈານສີດານະຍາກ.
ມີເຂົ້າໃຈເລີຍຕົວໜັງສືຫະ.
ແມ່ນ.
ຖາມແລ້ວທຸກຄຳ.
ເມື່ອກີ້ກ້ອງມາຈັກເປັນຫຍັງ. ພອນ ພອນ ບໍ່ຟ້າວເມືອເດີ ຈັກໜ້ອຍແມ່ນ້ອຍລາວຊິຊື້ປີ້ງໝູມາກິນ ມາສູ່ກັນກິນນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ແມ່ນ້ອຍເພິ່ນໄປຫຼິ້ນເຮືອນສາວນາງ ແລ້ວກະເພິ່ນຊິຊື້ປີ້ງໝູມາໃຫ້ເດັກໆກິນ. ມາຖ່າຍຄວາມເດັກກຳລັງຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ.
<laughs> ม่วนพี่น้อง บัดนี้กะถ้าแม่น้อยมานะจ้าพี่น้อง มาอุ้มน้องเมฆต่อพี่น้องเอ้ย
เอ้ย นางน้อยเพิ่งจะเอานอนตะกี้นี่
<laughs> เพิ่นหลับเรียบร้อย หลับเป๊ยเลยพุ้นนะ พุ้นนะ จ๊ะเอ๋ คิดฮอดพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาหลิ้นนำเพิ่น มื้อวานนี้มาเนาะ มื้อวานนี้บ่ได้มาหลิ้นนำเพิ่นพี่น้อง มื้อนี้มาคิดฮอด ขออุ้มจักบาดแหน่นะ ตอนนี้นิ่งเลย เพราะว่าเพิ่นหลับเรียบร้อยพี่น้อง
สบายดีลุงป้าอา
เฮ้ย เพิ่นหลับเรียบร้อย
มาจอบมาเบิ่งได้นี่
มาจอบหลิ้นนำ คิดฮอด
เมฆบ่นี่ฮะ
จับหัวน้องไว้
เพิ่นหลับเลย
หลับเลยพี่น้องเอ้ย จ๊ะเอ๋ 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 หลับแล้วพี่น้อง
หลับเก่ง
ส่ำเด็กน้อย ส่ำเด็ก 3 เดือนน้องเมฆกับพี่น้องเอ้ย ความใหญ่
เด้ๆ หัวเพิ่นน่ะ
แม่น
ยังบ่ได้อุ้มจักเทื่อเลยนี่ แต่บ่กล้าอุ้ม ย้านอันเฮ็ดเพิ่นเจ็บ
แม่น ย้านเฮ็ดเพิ่นเจ็บ
มือหนักเด้
ว้า ท่านอนเพิ่นพี่น้อง สิให้ว่าบ่ คนหล่อเนาะ ไอ้คนหล่อเนาะ <laughs> พี่น้อง วันนี้ก็สิ แม่น้อยเพิ่นก็มาเรียบร้อยแล้ว เฮาสิไปซื้ออัน แม่น้อยเพิ่นซื้อมาเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนั้นก็ วันนี้ก็ไปกินกันเลยจ้า น้องเอ้ยเนาะ บ๊ายบายป้าลุงเร็ว สบายดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนจ้า
สบายดีลุงป้าอา
สบายดีจ้าป้าลุง
จนอันพี่น้องเอ้ย เดิกแหละ พอดีมา กลับมาพอดีน้องพร อันน้องนัทเอาอันของกินไปให้เพิ่น แล้วเพิ่นก็เมือเรียบร้อยแล้ว เพิ่นกะเลยบ่ได้ทันกินปิ้งหมูจ้ะพี่น้อง <laughs> เพิ่นได้เมือก่อน เพราะว่ามันเดิกมันค่ำแล้ว ย้านพี่น้องเอ้ย แฮงอยู่ในนั้นแฮงมีแต่ดงเนาะน้องทองเนาะ
โดย
ก็มาพร้อมเจ้านั่นแหละว่าพรนะ
โดย
แม่น ไปโรงเรียน ขี่โรงเรียนมานำกัน มาเด้อจ้าพี่น้อง ปิ้งหมูสุดหนึ่ง กับแจ่ว แจ่วตับ แม่นแท้แม่นแจ่วตับเนาะ แจ่วคือแจ่วซี้นดาดเลยพี่น้องเอ้ย อยู่หน้าเฮือนสาวนางนี่แหละ มาพี่น้อง อ่ะ ข้าวก็สิเบิดแหละ
ข้อยบ่เอาข้าว
อาจจะบ่กินข้าวบ่ จะบ่หิวข้าวติ
อิ่ม
อิ่ม
น้ำหวาน
กินน้ำหวาน
โดย
เอาน้องกิน
ก่อน
กินน้ำหวานนะ สแปง สแปงเห็ดน้ำหวาน
น้ำหวานหยัง
น้ำหวานมักสาลี
น้ำหวานมักสาลี
แซ่บบ่
สบายดีพี่น้อง
อันเด้อ จับเอาเด้อทอง
เดี๋ยวขอชิมเบิ่ง
มา มา
ใส่แพงกี้เลยเหรอ
แพงกี้บ่ยอมแบ่งเม็ดให้แล้วไปอีกนำไอติม
นี่มันประกาศตัวนี้
แม่น
แซ่บๆ อยู่พี่น้อง
อื้อหือ แซ่บเนาะ
แซ่บ
เขาห่อกินนะ
เขากินกับข้าว
กินผักแล้ว
จ้ำแจ่ว ห่อผักจ้ำแจ่ว บ่เผ็ดห่อ
ห่อกินเบิ่ง อยู่แซ่บกว่านะห่อกิน
คือว่าสุดหนึ่ง25,000 บาท
เห็นสิ
เขากินอยู่25,000 วันนี้กินข้าวสามคนเนาะ แคนกี้กะน่ะ
ไปหลินแล้ว
บ่เผ็ดแต่น้องทองขึ้นมือ เผ็ดบ่ แซ่บแล้วเลยแหละ
มา เอาเผ็ดที่หลุมพี่
แซ่บ
มันเผ็ดการจ่องเผ็ด
บ่มีไผกล้ากัดดอกเลยนี่พี่น้อง มือใหญ่เลย
พอแล้ว
เป็นไทย
อืม อืม
หอยคิดว่าหมักอันนี้ก็เขาจะเอิ้นที่นี่
หอยทอยมันคือแล้ว กินกับผักแซ่บ อืมน้ำมันเนาะ
โดย
หอยคือเกลือกินได้เนาะ
แม่น น้องทอง เพิ่นยันมือบ่ถึงมือไกลโพด มีหนังผมบ่นี่
งาม
อุตส่าห์ไปกับกินปลาเผามันมากินพันอันนี้
พอคุณอยากซื้อเหรอ หมอบ่เขา นิ้วเขาเลย เออ มาจากโรงเรียนจะกินข้าวเลยมันบ่
โดย
อืม กินข้าวกับหยังอ่ะ
หมู
กินหมู
โดย
กินหมูคือกันแล้ว
กินแต่หมูเลย
แม่นแหละพี่น้องเพิ่นกิน ก็มาโรงเรียนเพิ่นกินข้าวแล้ว คือบ่หรอกคนอิหยังหรอบ่กินข้าวมาไม่ได้กินข้าว
ติดโพดในพี่น้องเลย
เป็นหยังมันนี้เนาะ แจ่วคือแจ่วเส้นดาแต่อยากเค็มๆหมัวปิ่นเลย
กะมันซีเพชรกูเจียขึ้นด่านนะ ก็กระตับอะไรเนาะดึงไหนๆก็ โอเค
ถูกแจงน้องเพิ่น
มาเดี๋ยวว่าน้องแพงนี่เนาะโอ้ยไปหลินอยู่
กินน้อย
ที่แต่บ่มาเลย
ติดไอติมพี่น้องเอ้ย
นะ
อยู่ว่าฮะกินหมดเนี่ยตอนนี้ เพิ่นกินข้าวเรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ไปกินข้าวกับสาวแปง
อะไร
ไปกิน บ่แม่นกินข้าว
ได้เทื่อ โอ้ย
ไปกินอันน้ำหวาน เต็มท้องแล้ว
น้ำหวานกับหมากโม
บ่ได้จังอิ่มเนาะ
เกลี้ยง ขนม
สาวแปงเอาให้กินนะบะ
โดย
เราถ่ายคลิปบะ
ถ่าย
ลาคลิปให้เอื้อยซะบัดนี้ มาแล้ว ลาคลิปให้เอื้อยซะบัดนี้ กิน มาเอื้อยลาเองแม่ ลาไปก่อนจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ช่องของน้องนัท TKS นี่ด้วยจ้า
คลิปหน้าเจอกันจ้า
ฝากช่องสาวหมวยชวนชิมด้วยจ้า
ไปก่อนเจอกันค่ะ
บ๊ายบาย